พลาดท่า ขวัญพิรมเข้ารับดาบทันที
อ้าว เฮ้ วิ่งอะไรนักหนาเนี่ย
สักกลินไปไหนอ่ะ
ไปแล้ว กูช่วยไปแล้ว
โอ้โห
มึงตัวอะไรเนี่ย
ใคร ใครในเนี่ย
ทำไมอ่ะ
มึงรู้ตัวไหมนี่ยายมาใส่ล่ามมึงอยู่ปะเนี่ย
อะไร
ลิเกหรือที่หยดก็ไม่รู้
เมื่อยามที่เราจะลงดาบ
ไม่ได้บอก
แต่เจ้ามาขวางทางดาบของเรา แม่ทัพธาราไว้ โดยที่ไม่กลัวตาย แสดงว่าผู้ชายคนเมื่อครู่นี้เนี่ย คงจะเป็นแฟนของเจ้าสินะ
หยุดวาจาให้พ่อของท่านเดี๋ยวนี้ เราจะบอกให้ท่านรู้ ผู้ชายเมื่อสักครู่นี้ที่นามว่าเจ้าพี่นพรัตน์ เป็นพระเชษฐา ของเราขวัญพี่รองเอง
เป็นพี่ชายเจ้าอย่างนั้นเหรอ ถ้าเช่นนั้น เราทาราก็ต้องขออภัย ที่ได้กล่าววาจาล่วงเกินเจ้าไป แต่เจ้าเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ขวัญพิรม การทำศึกทำสงคราม มันเป็นหน้าที่ของผู้ชาย หาใช่หน้าที่ของผู้หญิงไม่ ดังคำที่เขากล่าวกันเอาไว้ เกิดเป็นหญิง ควรเห็นว่าเป็นหญิง
ตี
ต้องงามยิ่ง มารยาท อัจฉาใส
ตายแล้วหยุดเดี๋ยวนี้นะ
ปากกล่อมลูก มือไกวเป ลูกเหไกว มือมีไว้ ทำกับข้าว เฝ้าก้นครัว
ตายแล้วไม่ยอมแล้ว
จับมาซะด้วย
มันดูถูก
ใช่ว่าผู้หญิงอย่างเรา จะออกศึกออกสงครามไม่เป็น แล้วท่านเคยได้ยินไหม
ว่า
แปลก็ไกว ดาบก็แกว่ง แข็งหรือไม่
อ้าวแข็งสิจ๊ะ
เฮ้ย อะไรอะอะไรแข็งอะ
อะไร
อะไรอะ
โดนจริงจังเนี่ย
อะไรอะ
โดนไหม
โดนปากเนี่ย
อย่าย้ำหญิง หญิงไทย ไม่ใช่ชั่ว ไหนถือดาบ ไหนตรากตรำไหนทำครัว เป็นเพศแม่ ใช่เก่ง แต่ยั่ว ผัว เมื่อไหร่
อุ้ย ต่อปากต่อ
ระวังเอาไว้ให้ดีเถอะ
ระวังตัวนะ
ตายไม่รู้ตัว